สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับเรามีรถบ้านฝากขายสวยๆนะมาฝากกันเพื่อนๆนะราคาไม่แพงด้วยนะครับช่วงนี้แคมเปญฝากขายเนี่ยกำลังดังเลยนะ ลูกค้า FC เราฝากขายเยอะมากโดตอนนี้ก็เกือบ20 คันแล้วนะฮะ FC ท่านใดที่มีรถอยู่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับแล้วก็ไปตีราคาแล้วก็ได้ราคาแบบไม่ถูกใจนะก็สามารถมาฝากเราขายได้นะครับก็ติดต่อทางแอดมินนะฮะมีเบอร์โทรขึ้นไว้ละนะครับสนใจการฝากขายรถเนี่ยก็โทรมาสอบถามได้ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ราคามาตรฐานนะครับแล้วก็ยุติธรรมด้วยนะครับคนซื้อนะครับก็ได้รถที่ราคาไม่สูงมากนะครับคนขายก็ได้ราคาที่ถูกใจกลับบ้านไป happy ทั้งสองฝ่ายนะครับเราก็เป็นส่วนกลางให้ไม่มีปัญหาเลยนะครับสถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะเพื่อนๆนะพระราม2ไม่ไกลวันนี้มาดูกัน FD นางฟ้าเพื่อนๆนะครับโฉมเขานะครับเป็น Honda นะครับ Civic FD ปี 2008 นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ เราก็ถือว่าสวยนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับลืมบอกไปว่าคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับในเล่มทะเบียนเลยนะจ๊ะลำดับที่1นะครับ นี่ฮะรถสวยครับไม่มีชนหนักจมน้ำนะเพื่อนๆนะ รถบ้านเดิมๆเลยนะครับแท้ๆเลยนะครับสีเดิมเครื่องเดิมนะครับเล่มทะเบียนเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับยางก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ สีสันถือว่าสวยงามนะเพื่อนๆนะมีริ้วรอยบ้าง นะครับเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมถือว่า ยังสวยอยู่ทั้งคันเลยมาดูภายในครับผม ภายในถือว่าสวยสะอาดนะเพื่อนๆ แผงประตูนะครับสวิตช์กระจกนะครับทุกอย่างก็ยังถือว่าเดิมมากๆนะ แล้วก็เบาะหนังก็สวยสะอาดไม่มีขาดนะครับ คอนโซลก็โอเคนะครับพวงมาลัยก็ยังเรียบร้อยนะครับ สวิตช์ปรับแสงสว่างหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็ยังใช้งานได้ครบทุกตัวนะครับผมอะไรไปดูฝั่งนู้นกัน คันนี้ต้องรีบนิดนึงนะเพื่อนๆนะเพราะว่าจะมืดแล้วนะฮะแผงประตูก็สวยสะอาดทุกบานเลยนะครับเอาลืมอีกแล้ว โดสตาร์ทให้พี่ฟังหน่อย นะครับเมื่อกี้ก็ลืมสตาร์ทไปคันหนึ่งแล้วนะครับ รถถือว่าเรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดชึ่งนะครับเรือนไมล์เนี่ยสวยนะแล้วก็คอนโซลกลางนี่สวยมากนะเพื่อนๆนะครับแอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับนี่ครับ ออโต้นะครับสวยๆเลยนะเบาะหนังนะครับ แถวสองก็สวยงามนะจริงๆคันนี้แทบไม่ต้องรีวิวอะไรนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับเล่มทะเบียนก็ยังสวยอยู่นะครับลำดับที่1ด้วย นะครับแผงผ้าหลังคานะ แล้วก็พื้นหนังก็ยังสวยอยู่นะครับ ท้ายเธอสวยสะอาดนะครับ สักนิดนึงนะ ครับท้ายก็กว้างขวางนะเพื่อนๆนะยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ ครับให้สวยก็หาแผ่นยางเนาะถาดวางของซีวิกมาวางก็แผ่นละไม่กี่ร้อยเดี๋ยวเราแถมให้นะครับแต่ว่าท้ายเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะครับชนหนักชนน้ำไม่มีนะครับไปห้องเครื่องกันนะครับน้องโดโด นะครับวันนี้รีบนิดนึงนะฮะ ขอบยางนะครับเรามีใส่ให้หมดเลยนะครับด้านขอบกระจกอะไรพวกนี้นะครับก็ยังมีให้ครบถ้วนเลยนะครับ พร้อมใช้ครับเพื่อนๆราคาไม่แพงด้วยนะครับ คานหน้าเดิมนะ รถเดิมอ่ะจริงๆ นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับแล้วก็ลำดับที่1ในเล่มทะเบียนเลย นะครับ สวยๆก็เลยทีเดียวนะจ๊ะฝากระโปรงก็ยังเรียบร้อยอยู่เดิมๆเลยอ่ะมาโยนโฉมหน่อย นี่ครับผม มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ Honda Civic FD ของเรานะครับ ปี 2008 Auto มือเดียว ป้ายแดงรถเดิมมาก ๆ เลยนะเพื่อนนะแต่รถดีต้องใส่มาเก่านะเอาเองไม่อยู่วันนี้ เอาลืมราคาอีกแล้วแต่ขากลับมาเจอกัน โบกหน่อย ลืมเลยทำไมต้องแอบกันด้วย เท่าไหร่ดีคันนี้
เอาไป 165,000 บาท
โอ้โห ตุ้ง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 โปรโมชั่น 08 รับไปเลย
สำหรับ FC ทุกท่านนะครับพี่
ขอบคุณมากน้องโดโดโอ้ยังสวยอะ FD 08 เพื่อนๆ ราคานี้ 168,000 บาท ต้องรีบแล้วนะจ๊ะที่รัก จะต่อยพี่หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ